สิบ่เห็นแต่กกขานี่ติ เอ้า <laughs> อัดตะหึงวะ โอ้ย กกขานี่ พุง โอ้นี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูว่าสิอัดคลิป เกี่ยวกับอิหยังล่ะ <laughs> มันสิเดินสดอีกแล้ว หนูบ่มีสคริปต์แหม หนูบ่ได้เขียนสคริปต์ไว้ หนูคิดแค่ว่า หนูอยากอัดซื่อๆ หนูอัดว่าหนูจะไปลงจัก 2 นาที 3 นาทีก็พอแล้ว อยากจะบอกว่า <sighs> ไปไสเบิดน้อ กกขาหนูใหญ่ๆ อย่าเบิ่ง อย่าโฟกัสกกขาหนูเด้อ มื้อนี้หนูอยากมาเว้าถึง เฮ็ดเกษตรและใช้สติ <laughs> สิเว้าให้เว้า หนูเว้าแบบ หนูสิเป็นโตของหนูแบบนี้เด้อ ในการเว้า ในการใช้ชีวิตของหนู เพราะว่า หนูกลับมาอยู่บ้าน หนูก็บ่ได้อัพคลิปโดนดอก โดนแล้วล่ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิป อัพคลิปนี่ หนูก็อัดแบบด้นๆ สดเอา อัดแบบทีละนิดทีละหน่อย อัดแบบจิกลิกจอกหลอกอะ ภาษาบ้านหนูอะ อัดพอแบบ อัดไว้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ลงจักเทื่อจั่งซี้แหมจ้ะ มันอาจจะเป็นแค่ว่า หนึ่ง ถ้ามองในมุมของหนู หนูอาจจะขี้คร้านก็ได้ หรือคันมองในมุมอีกมุมหนึ่งก็สิเป็นคล้ายๆ แบบว่าบ่มีเวลา อันนั้นก็สิดูดีเกินไป แต่สำหรับหนู หนูว่าหนูคร้านหลายกว่า <laughs> มันก็บ่ได้เชิงคร้านขนาดนั้นดอกจ้า ลางเทื่อ เอาซื่อๆ ซะ สัญญาณเน็ตบ้านหนูมันก็บ่ได้ดีปานนั้นน่ะนะ แล้วจะอัพแต่ละเทื่อก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็เลยแบบ มันต้องไป คันอยู่ในเฮือน อยู่จุดอับสัญญาณจั่งซี้ ยิ่งแฮ่งในเฮือนแล้วแฮ่งแล้วไปกันใหญ่เลยจ้า ว่ามันสิอัพได้ปานใด โอ้ แดด พระอาทิตย์บ่เกรงใจผู้ข้าเลย หน้าผากหนู <laughs> อ่ะ หนูบังไว้จั่งซี้ได้บ่ <laughs> คือหนูก็กลับมาอยู่บ้านได้สิพอปีแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ 9 แม่นบ่ล่ะ เอา คือจั่งบ่ได้หยังเป็นชิ้นเป็นอันจักเทื่อ จักอย่างเลยแหละ มันก็บ่เชิงว่าความ มีคนบอกหนูว่า ความสำเร็จของเฮาอะ คืออิหยังแม่นบ่ล่ะ หนูเคยคิดเด้ว่าความสำเร็จคืออิหยัง ความมั่นคงคืออิหยัง หนูออกไป หนูมันเป็นคนที่แบบบ่มักอยู่กับหม่องแม่นบ่ล่ะ ย่างไปไส ไปไส ไปเดินทางตลอดแต่กี้ อย่างไปเฮ็ดงานเขาใหญ่ หนูก็เดินทางไปเที่ยวกลับบ้าน อยู่ 10 มื้อ ลางเทื่อหนูก็ไปเที่ยวได้ตั้งสามสี่จังหวัด ตั้งแต่สมัยบ่มีโควิดเนาะจ้ะ หนูก็ไปนั่งรถไฟเด้จ้ะ แต่กี้มันมีรถไฟฟรี หนูก็ขี่รถไฟฟรี บัดทีนี้เขาเซาฟรีให้หนู หนูก็เซาได้ขี่ไฟฟรี หนูก็ต้องเสียเงิน สิตั๋วยืนตั๋วนั่งก็เสียเงินคือเก่าจั่งซี้นะแหมจ้ะ ก็เลยแบบ เออ บ่เป็นหยัง แต่กี้หนูก็มักเลาะ เฮ็ดงานก็เลาะคือเก่า จนได้เกิดคำถามกับเจ้าของหลายเทื่อเลยจ้ะ ว่าความมั่นคงมันคืออิหยัง พอหนูได้ไปฟังคลิปของ หนูขอเรียก เอิ้นลุงโจรจันไดเด้อจ้ะ อันนี้อาจารย์เคยเปิดคลิปให้หนูเบิ่งตั้งแต่หนูเรียนอยู่ปี 3 บ่ ปี 3 ตั้งแต่ปี 58 หนูเรียนอยู่ปี 3 ตั้งแต่ปี 58 อาจารย์เปิดให้เบิ่งว่าลาวจะใช้ชีวิตแบบสมถะ เป็นคล้ายๆ เป็นปราชญ์ เป็นนักปราชญ์ นักปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ใช้แบบพึ่งตน พึ่งตนเอง ให้มันได้หลายที่สุดจั่งซี้แหมจ้ะ หนูก็เลย เออ พอได้ฟัง พอฟังลาวมาอยู่ แต่ว่าแต่กี้เฮาก็บ่ได้ตั้งใจปานใด เอาซื่อๆ ซะ ความเป็นเด็กน้อย ก็บ่ได้คิดว่าสิมาทางเกษตรปานนั้นดอก <laughs> แต่ประเด็นก็คือ หนูแต่กี้หนูก็สิไปอีกแนวหนึ่งอะนะ ไปมักแนวธรรมชาติแม่นบ่ล่ะ หนูก็มักไปเลาะ ไปเฮ็ดงานในป่าในดง แต่ประเด็นน่ะ เฮือนหนูก็มีป่ามีดงคือกัน แต่กี้หนูมองข้ามไปมากกว่าเนาะ เพราะว่าที่มองข้ามไปหนูโฟกัสอีกเรื่องหนึ่ง อีกงานแบบประเภทหนึ่ง บ่ได้โฟกัสเรื่องการเฮ็ดเกษตรหรือเกษตรอินทรีย์เลย มักอยู่ แต่กี้อะมักแบบนั่นนี่นู่นนี่นั่นตลอด แต่ว่าบ่ได้มักแบบที่สิมาเฮ็ดจั่งซี้นะ บ่ได้คิดว่าสิได้กลับ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาเฮ็ด แต่เอาไปเอามามันก็ถามว่าอยู่ในสายเลือดบ่ กรีดออกมานี่แดงจึ่งขึ่งเลยเด้อจ้ะ มันก็อยู่ในสายเลือดแหละ เพราะว่าพ่อกับแม่หนูเพิ่นก็พาเฮ็ดมาตั้งแต่กี้แต่ก่อน ตั้งแต่ตำอิดเนาะ ตั้งแต่ยายหนูพู้น พ่อใหญ่ยายหนูพู้นน่ะ แต่กี้เพิ่นพอมีที่มีทาง เพิ่นก็พากันเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดแต่กี้ก็สิเป็นเฮ็ด เฮ็ดทั้งเชิงเดี่ยวทั้งผสมผสาน แต่ว่าเราบ่ได้ปลูกแบบประปราย ก่อนที่สิมาปลูกมันแบบจริงๆ จังๆ ตอนนั้นก็ปลูกบักแตง บักถั่ว ปลูกข้าว ข้าวก็ปลูก มีกล้วยก็มี ไผ่ก็มี ปลูกบักถั่วดินน่ะแหมจ้ะ บักถั่วดินหรือบักถั่วลิสงนั่นแหละ แล้วก็ข้าวโพดจั่งซี้ บักแตงโม บักแตงจริง แตงไทย แต่กี้ก็ปลูกจั่งซั้นจ้า บักแตงช้าง แตงน้ำ แตงกวา ปลูกเบิด ก็สิไปขาย เพิ่นก็สิพาหนูไปขาย ขี่รถปิกอัพนี่ล่ะไปขายนำตลาด ไปซื้อของมาขายจั่งซี้ก็มี บัดทีนี้ด้วยความเป็นเด็กน้อย เราก็เฮ็ดนำเพิ่นนำ ด้วยแบบเฮ็ดเทิงเฮ็ดเทิงเล่น เอาซื่อซะ สมัยเป็นเด็กน้อยอะ เทิงเฮ็ดเทิงเล่น แล้วกลับกลายเป็นว่า พอใหญ่มาแม่นบ่จ้ะ หนูก็เคยถามเจ้าของเด้ว่าหนูมักหยัง เพราะว่าหนูบ่อยากเป็นหมอ หนูย้านคน ย้านคนไข้ หนูบ่อยากเป็นหมอ หนูอยากเป็นครูบ่ อะ เอาซื่อ ครูจะมักถามบ่ ตอนมัธยมมักถามว่า ใหญ่ขึ้นอยากเป็นอิหยัง หนูก็ใหญ่แล้วล่ะ <laughs> จบแล้วอยากเป็นอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ หนูคิดหยังบ่ออก หนูก็ตอบว่าครู <laughs> คือว่าคิดบ่ออกเนาะ ตอนอายุ ม.4 ครูจะถามความฝันหั้นนะว่า ใหญ่ขึ้นฝันอยากเป็นอิหยัง อยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ คิดบ่ออกก็อยากเป็นครู แต่ในความหมายของครูที่แท้จริง ตอนนั้นหนูก็อาจจะบ่ได้อิหยังดอก แค่ตอบไป แค่ตอบไปให้มันแล้ว เอาซื่อซะ แค่ตอบไปให้มันแล้วเลย แล้วบัดทีนี้ก็กลับมาคิดอีกเทื่อก็ตอนสิจบแม่นบ่จ้า ว่าเราสิไปเรียนต่อด้านใด อิหยังจั่งซี้ พอเบิ่งไป อ้าว หมอก็บ่มัก ย้านคนไข้ ครู โอ๊ย คร้านเว้านำเด็กน้อย ก็บ่มักอีก เฮ้ย มักอยู่กับต้นไม้เว้ย ธรรมชาติ ป่าไม้ ไปทางป่าไม้เลย สอบรับตรงนั่นนู่นนี่นั่น อ้าว ตามสไตล์เด็กสิเข้ามหาลัยแม่นบ่จ้ะ ก็สอบ จนได้ไปเรียนนั่นล่ะ เรียนก็บ่ได้เรียนตรงสายดอกจ้ะ เรียนสิ่งแวดล้อม เป็นชื่อสาขาหนูนี่มหายาวเลย การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม <laughs> มหายาวเลยแหละจ้ะ แล้วก็กลับกลายเป็นว่า เรียนไป มันสิค่อยๆ เห็นเจ้าของหลายๆ ด้านจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ เห็นเจ้าของหลายๆ ด้าน ว่ามักอิหยัง มักอิหยัง ไปทางใดล่ะ เกรดออกมาแต่ละโต หนูไปทางใดติ หนูก็สิไปทางนิเวศ ทางป่าไม้ ทางลุ่มน้ำ ความขัดแย้ง แล้วก็อิหยังก่อล่ะ เบสิก พื้นฐาน เบสิก พื้นฐานนั่นแหละ พื้นฐานของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม แล้วก็สัตว์ป่าเนี่ย หนูจะได้เกรดหลายกว่าหลาย ก็แม่นซุมนี้ แต่บัดทางเคมี จุลชีวะ อิหยังวะ ฟิสิกส์ โอ้ย บ่อยากพากย์ ขอผ่านได้ด้วยดีก็พอจ้า <laughs> สมัยตะกี้ โอ้ย บ่ติด F กูก็บุญหัวกูแล้ว <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยจ้ะ แล้วบัดนี้ดิ จบมา หนูก็เอาซื่อซะ หนูบ่ได้เฮ็ดงานตรงสายดอก จบมาแม่นบ่ ระหว่างท่ารับปริญญาจั่งซี้ หนูก็ไปเฮ็ดงานเสิร์ฟเด้ ไปเป็นแม่ครัวจั่งซี้เนาะ ก็มักเฮ็ดแนวกินอยู่ ก็มัก แต่ก็เฮ็ดแซ่บบ่เฮ็ดแซ่บก็ซ่างหัวหมามันจั่งซี้นะ ก็ความมักนั่นแหละ ก็ไปเฮ็ด มันก็บ่อิหยัง เราเอาประสบการณ์แม่นบ่ล่ะจ้ะ เราก็บ่ได้อิหยัง เพราะว่าเราเฮ็ดได้ เราบ่เกี่ยง เสิร์ฟจั่งซี้หนูก็เฮ็ดได้ ร้านกาแฟหนูมักบ่ หนูก็มัก หนูก็มักกิน บ่หยังดอก มักกิน หนูก็ไปเฮ็ด แล้วไปเฮ็ดงานโรงบาลจั่งซี้ หนูเฮ็ดงานโรงบาลทดลองงานประมาณอาทิตย์หนึ่งว่ามักบ่ แต่ถามว่างานมันหนักบ่ งานมันหนัก ลิโตนอยู่ งานมันหนักจ้ะ หนูไปอยู่ในไอ้ทดลองงาน เข็นอาหารให้คนไข้จั่งซี้แม่นบ่จ้ะ ตึกนั่นตึกนี้ แล้วส่วนหลายหนูประจำอยู่ตึกหัวใจ ตึกศูนย์หัวใจของขอนแก่น ทดลองงานประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยแบบ โอเค บ่แม่นทาง จบ ออก บ่แม่นออก แค่พี่เพิ่นเอิ้นมาถามว่า โอเคบ่ บ่โอเคก็คือจบตรงนั้น หนูก็มาเฮ็ดงานอิหยังอีก <laughs> เอาว่า มันก็ค้นพบแบบว่า มาทางเกษตรบัดนี้ มันเอนมาทางนี้บัดหลายบัดนี้ ก็เลยแบบคิดพ้อถึงศาสตร์พระราชาเนาะจ้ะ อย่างพอเพียง ความพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรอินทรีย์ หนูก็เริ่มหันเหมาทางนี้หลายจักหน่อยแล้วบัดนี้ เริ่มจากค้นพบเจ้าของแหน่ว่าเป็นหยังคือจั่ง จั่งซั้นจั่งซี้ สุดท้าย อ่ะ กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านเดือนพฤศจิกา ก็เดือนธันวาก็ถ้ารับปริญญาแม่นบ่จ้ะ ก็มาไปปลูกนั่นปลูกนี่ ก็พอได้กิน พอได้กิน พอได้ไปวัด พอได้ไปจังหัน ก็บ่เป็นหยัง บ่ทันได้ขายดอกจ้ะ บ่ได้ปลูกขายตอนนั้นก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด แล้วก็หนูก็ลองเฮ็ดปุ๋ยหมักของอาจารย์ลุงนำ พอเฮ็ด เฮ็ดมันก็ส่ำเฮ็ดส่ำปะเปียะ คือเฮ็ดแล้วเราหางานพ้อจั่งซี้แหม เฮายังบ่ทันได้แบบกลับมาแบบเต็มรูปแบบว่าเฮาสิมาเฮ็ดจริงๆ จังๆ แม่นบ่จ้ะ เฮาก็กลับมาเต็มรูปแบบบ่ทันได้ได้ ก็เฮ็ดอยู่นี่ประมาณนี้ เดือนมกรา กุมภา ปลายกุมภาหนูได้งานเขาใหญ่ พี่โทรมา มื้อนั้นไปงานแต่งหมู่จ้ะ เออ แต่งอาว หนูก็ไป แล้วพี่โทรมาว่ามีงานอยู่เขาใหญ่จั่งซั้นจั่งซี้ หนูก็ได้เรียบร้อย ไปเฮ็ด เฮ็ดอยู่นะ งานอยู่เขาใหญ่ประมาณ 10 เดือนเกือบปี อีก 2 เดือนก็พอปี แต่ว่าไปพ้อเนเจอร์ฟิล หนูก็ไปเนเจอร์ฟิลต่อ เพราะหนึ่งหนูด้วยใจหนึ่งหนูก็อยากเฮ็ดทางด้านปลูกฝังนำ ปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กน้อยนำจั่งซี้นะ ที่จริงอะ หนูก็งึดว่าหนูบ่ได้อยากเป็นครู แต่หนูก็มักเว้ากับเด็กน้อย เด็กหรือว่าตำมาแจวะจั่งซี้นะ ก็เลยแบบ เอ้ย แต่เฮาด้วยใจจริง เฮาอยากเฮ็ดจั่งซั้นนำ แต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสมากกว่า แล้วพอได้มีโอกาสแล้วหนูก็เลยคว้าโอกาสนั้นไว้ว่าเฮาลองไปหาประสบการณ์ด้านนี้นำ เพื่อที่สิอาจจะเอามาต่อยอดในอนาคตข้างหน้าของเฮาบ่ แล้วหนูก็เลยออกจากเขาใหญ่ อยู่เขาใหญ่หนูก็ไปพ้อพี่จั่งซั้นจั่งซี้แหละจ้ะ มันคันสิเท้าความมันก็ยาว นี่ก็ปาไป 14 นาทีแล้ว เดี๋ยวก็บ่มีคนฟัง <laughs> หนูก็เลย เออ บ่เป็นหยัง อันนี้ก็ให้มันยาวไปโลด ฟังบ่ฟังก็บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้มันเหมือนเฮาเล่าประสบการณ์นู่นนี่นั่นให้ฟัง เอาเป็นว่ามันก็เหมือนสรุป มันก็บ่ได้เชิงสรุปหรอกจ้ะ มันเอามาย่อยๆๆๆ ย่อยๆ ให้ฟังซื่อๆ ก็คือจนได้กลับมาเต็มรูปแบบ เอาซื่อๆ หนูไปเฮ็ดงานอยู่เขาใหญ่ แล้วก็ไปเนเจอร์ฟิลแม่นบ่ เนเจอร์ฟิลหนูอยู่นำ 2 ปี ตั้งแต่เพิ่นแบบทริปแรกหนูบ่ได้อยู่ เพราะว่าหนูบ่รู้ พอทริปสองเพิ่นมาเขาใหญ่ หนูติดเลยบาดนี้ หนูเป็นปิงเลย เกาะบ่ปล่อยพร้อม หนูก็เฮ็ดซอยเพิ่น เพิ่นไปเขาใหญ่จั่งซี้ หนูก็ไป มื้อหยุดของหนู หนูก็ไปซอยพี่เพิ่นจั่งซี้ ได้ไปคุยไปนั่นไปนี่กับเด็กน้อย เออ กูก็มักอยู่เด้ คิดในใจ เออ ก็มักอยู่นะ เว้ากับเด็กน้อย แต่เป็นหยังคือบ่อยากเป็นครู ก็งึดเจ้าของ พอเฮาก็มาคิดตรงนี้ได้ไงว่า เป็นหยังคือจั่งบ่อยากเป็นครูจั่งซี้แม่นบ่ แต่ระหว่างที่หนูไปเนเจอร์ฟิล หนูได้ประสบการณ์หลายอย่าง หนูได้ความรู้หลายอย่าง ได้เห็นคน ได้เห็นเด็กน้อย ได้เห็นพ่อแม่ ได้เห็นครอบครัวที่การเลี้ยงลูกของเพิ่นเป็นจั่งใด ของเขาเจ้าเป็นจั่งใดจั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ แล้วก็ได้คอนเน็กชันของเฮากลับคืนมา อย่างน้อยเฮาก็มีพี่ที่เพิ่นเป็นที่ปรึกษาให้เฮาได้ มีเครือข่ายที่ให้เฮาพอจะรู้ว่าเฮาสิต่อยอดจั่งใดได้ แต่ในปัจจุบันที่หนูเฮ็ดตอนเนี้ย หนูยังบ่ทันได้มีหยังเป็นรูปเป็นร่าง หนูต้องมาเฮ็ดนำเพิ่น ต้องมาเฮ็ดนำพ่อกับแม่นำ เทิงเฮ็ดซอยเพิ่นพร้อม แล้วก็สิเฮ็ดของเจ้าของพร้อม มันก็เลยแบบอาจจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ การที่มาเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บปั๊บแล้วมันจะได้จั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ หนูก็เลยคิดว่าการใช้เวลามันจะช่วยให้เฮาตกตะกอนความคิดที่เฮาคิดไว้ตั้งแต่เฮาว่าเฮาอยากเฮ็ด อยากเฮ็ด อยากเฮ็ด มันเป็นการสะสมแบบ เฮ้ย เฮาสิได้ไอเดียนั่นไอเดียนี่ เฮาคิดถึงเป้าหมายจั่งซี้แม่นบ่จ๊ะ เฮาก็ค่อยๆ ได้ไอเดีย พอหนูไปอยู่กับพี่เพิ่นแบบเต็มรูปแบบ หนูก็ไปซอย ซอยด้วยความเต็มใจ หอบเสื่อผืนใบละไป เพราะว่าหนูก็อยากซอยตรงนี้ อย่างน้อยเฮาบ่ได้ซอยหลาย เฮาเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้เด็กน้อยมีจิตสำนึกตรงเนี้ย ยิ่งเด็กน้อยมันเป็นต้นกล้าน้อยๆอะ ถ้าเติบใหญ่ คันจะผ่านการดูแลดีๆ มันก็สิออกดอกออกผลที่มันงามแม่นบ่จ๊ะ นั่นล่ะ เปรียบเด็กน้อยเป็นดังต้นไม้ เพราะว่าเกิดเมล็ด เกิด การเกิดแก่เจ็บตาย เกิด แก่ เจ็บ ตาย มันมานำกันอยู่แล้ว หนูก็เลยเปรียบว่าเด็กน้อยก็คือเมล็ดพันธุ์ชั้นดีชั้นหนึ่งที่เฮาจะบ่มเพาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่ แต่คันไปพรวนตอนใหญ่มันได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะเสียเวลา ณ ตรงนั้น สั่วเขาสิคิดได้ มันก็ใช้เวลา ไม้แก่ดัดยาก ไม้อ่อนจะดัดง่าย ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่ามา หนูก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ บ่ ตอนมานั่งใหม่ๆ มันก็บ่ฮ้อนอะนะ มันฮ้อนบัดนี้ <laughs> ไอ้ใส่เสื้อสีกรม มึงเอ้ย ดูด กินน้ำก่อน ก็เลยแบบเห็นสภาวะต่างๆ ที่เฮาเข้าไปเฮ็ดงานในเมืองแล้ว หนึ่ง เป็นคนที่บ่มักงานในเมือง แต่กลับต้องไปอยู่ 2 ปี ถามว่าอึดอัดบ่ อึดอัด หนูเป็นคนแพ้ฝุ่นแพ้อากาศจั่งซี้ โอ้ย แค่ ดังแตะ เอาแมสออก หนูเป็นคนติดแมสเด้อ แต่กี้ติดแมส บ่แมสก็ต้องผ้าพันคอ หนูสิปิดตลอดเลยเวลาไปไสมาไสจั่งซี้ เพราะว่าหนึ่งหนูวินกลิ่นควันรถ เมา เอาซื่อซะเมา แล้วก็มันแสบดัง หนูก็ต้องใส่พวกนี้ปิดปาก อีกอันหนึ่งคือเดินทาง คันขี่รถไฟนี่ โอ้ย ขี้มือนี่ดำปื้อๆ ยำดังหนู แต่กี้หนูนั่งรถพัดลมตลอดเนาะ ก็เลยแบบ มันเอาซื่อซะมันประสบการณ์ชีวิต หนูอาจจะบ่ได้โชกโชน หนูแค่อยากมาเล่าว่า อยากมาเล่าสู่กันฟังว่าแบบ ส่วนหนูสิตกตะกอนความคิดว่าเจ้าของสิมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันใช้เวลาส่ำใด มันก็เลย เทิงเฮ็ดเทิงเว้าได้บ่ มันสิบ่แล้ว ลืมเลย เห็นบ่เนี่ย โอ้ย เทิงเฮ็ดเทิงเว้าแหน่ก็บ่ได้เนาะ คือหนูก็อยากใช้ความคิดพร้อมแหละ มันก็เฮาได้ประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์หนูอาจบ่โชกโชน แล้วบัดนี้หนูก็พอคิดแล้วแล้ว พอได้แล้วแล้ว หนูก็เลยกลับมาอยู่บ้าน หนูก็ ถ้าอยากฟังอีกอันหนึ่ง มันจะมีว่าเป็นหยังสาววัย 26 ย่าง 27 นี่จิมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ มันมีคลิปหนึ่ง อันนั้นยาว 26 นาที ไผอยากฟังก็ไปฟัง ไผขี้คร้านฟังก็ผ่านจ้า อันนี้ก็สิ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวหนูมาเล่าต่อ เพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดให้หนูได้ตกตะกอน เอาซื่อซะ เหมือนระยะเวลาที่เราจะบ่มเพาะความรู้หรือความที่เราอยากเฮ็ดอะ สะสมมาว่าเราจะไปด้านใด บ่แม่นว่าตอนเป็นเด็กน้อยเราคิดอีกแบบหนึ่งแม่นบ่จ้ะ พอใหญ่ขึ้นเราจะคิดอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว ในช่วงระยะเวลาที่เราใหญ่มาเนี่ย มันจะมีความคิดแต่ละแบบแต่ละแบบเข้ามากระทบเราตลอด พลังงานทุกพลังงานเขาจะเข้ามากระทบเราตลอด จักว่าไผเป็นไผแม่นบ่จ้ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่รอบกายเราที่สิบ่มเพาะเราให้ตกตะกอนความคิดขึ้นมาได้ว่าเราจะไปทางใดต่อ จับหยังในการเฮ็ด เอาซื่อซะตอนเนี้ย ส่ำเบิ่งจั่งหนึ่ง คือจั่งกลับมาบ้านมาเกาะพ่อแม่ เอาซื่อ คันคนภายนอกมองซั้นก็แล้วแต่เขา เพราะว่าเรารู้ตัวเราก็พอ คืออันนั้นมันเป็นความคิดของคนรอบข้างเรา คนที่เขาสิคิดจั่งใดก็ซ่าง ซ่างเขาแล้ว เพราะว่าแต่กี้หนูอาจจะคิดหลายอย่าง พอผ่านมาจน ณ ปัจจุบันเนี่ย หนูก็เลยได้ตะกอนความคิดว่า ซ่างเขา ช่างเขา ช่างเรา ชั่งใจดีๆ ใจเจ้าของเนี่ย หนึ่งเป็นใจ ใจที่สำคัญที่สุดคือใจเจ้าของ ถ้าเอาใจเขามาใส่ใจเฮา เฮาก็จะได้คิดอีกแง่หนึ่ง เพื่อที่จะให้เฮาได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮา ปรารถนา แล้วจะบ่ได้ไปรุกรานความคิดของเขานำ เพราะว่าคนเฮาต่างความคิด แล้วแต่เขาจะคิดจั่งใด หนูเลิก หนูก็เลยแบบ เออ ซ่างเขา บางอย่างหนูก็ซ่าง บางอย่างหนูก็อาจจะเก็บมาคิด ที่จริงเฮาอาจจะบ่อยากคิดดอก แต่ว่ามันจะแวบเข้ามาในหัวประจำ แวบก็พยายามตัด เพราะว่าเฮาฮู้ตัวเฮาดีที่สุด ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง สิว่ากูเกาะแม่เกาะพ่อกินก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาก็บ่ได้มาหาเงินให้เฮาใช้ เฮาก็บ่ได้หาเงินให้เขาใช้ เฮาบ่ได้ปลูกข้าวให้เขากิน เขาปลูกข้าวกินเอง เฮาก็ปลูกข้าวกินเองได้ เออ นั่นละ เฮาก็เลยแบบ อันใดคิดได้ก็คิดได้ อันใดคิดบ่ได้ก็ซ่างหัวห่ามัน เดี๋ยวพอใช้ระยะเวลาในการดำเนินชีวิตของเฮาไปแต่ละมื้อ มันสิตกตะกอนเองของมัน ว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใด เดี๋ยวมื้อนี้หนูพอส่ำนี้ดีกว่า เพราะว่ามัน 22 นาทีแล้ว คนสิขี้คร้านฟัง มื้อหน้าจั่งมาเว้ากันใหม่เนาะจ้ะ กะซั้นกะขอบ๊ายบายละเด้อ สวัสดีค่ะ ฮ้อนโพดบัดนี้